ปีใหม่ไปเที่ยวไหนมาปะ
นี่แบบ ไหนกินกับพ่อมา ดูพ่อเต้นเนี่ยอะไรก็ไม่รู้อะ
ชอบมากเลยอันเนี้ย ขำมากเลยอ่ะ น้องครับน้องครับน้องครับ เติมน้ำให้เพื่อนพี่หน่อย เอาเนี่ยถูกแล้ว มากินกินไปไปไปเรียกมาให้ เฮ้ยไม่เป็นไรขอบคุณ
หาเรื่องชวนเพื่อนมากินด้วยดีกว่า กับแอป Groove 'n Grill จาก BarBQ Plaza กว่า 30 รูปแบบชวนเพื่อนแบบแนวแนว
ฉลองแฟนข่อยบ่อยู่ ฉลองข่อยบ่มีคู่ ฉลองข่อยได้เจ้าชู้ ข่อยจิกเงิน
ไม่ อยาก
บาร์บีคิวพลาซ่าดีกว่า
ไม่อยากให้มือด้าน
GDP เพิ่มขึ้นแปลว่าชาติเจริญ ที่บาร์บีคิวพลาซ่าด้วยกันดีกว่า ใช่เลย